อย่างไม้นี้นะคะที่เรากดลงเพราะว่าเราใช้เทคนิคกระชากราคานะคะ ก็คือ ตัวนี้คือตัวตัวแท่งสีเขียวเนี่ยอยู่ดีๆก็ ขึ้นปิดแท่งสีเขียวยาว ยาวไปกว่าเพื่อนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการกระชากราคา พอแท่งถัดไปก็จะเป็นการเปลี่ยนสีเป็นสีตรงกันข้าม ก็คือจากสีเขียวกลายเป็นสีแดง ก็เลยต้องกดลงนะคะ สำหรับไม้นี้ก็ กดลง นาทีที่สามสิบเลย ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับไม้นี้ โอเค ก็ชนะไปนะคะสำหรับการใช้เทคนิคกระชากราคาค่ะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น ก็สามารถสมัครได้ตามลิงก์นะคะ ตามลิงก์ด้านล่าง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ